สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้ก็มาเยือนบ่อหลังโรงเรียนจานังสักคลิปหนึ่ง นี่ก็มาอยู่กับทีมงานเดิมนะครับ นายกนะครับ ก็เริ่มหมดไปแล้วนะครับทีละนิดก็เอาชั้นต่อไป ต้องเอาเป็นชั้นๆนะครับถ้าไม่งั้นแกบอกว่า ขุดช้านะครับเข้ายาก เยอะๆต้องแบ่งเป็นชั้นๆ นี่ก็มีทีมงานของRS ครับ Civil Engineering ครับวันนี้วิ่งของล้อน่าจะ ไปถมใกล้ๆแถวๆนี้เหมือนกันนะเห็นวิ่งกัน น่าจะอยู่ 2-3 คันหรือเปล่า รถก็อาการโหลด นิดหน่อยนะครับแต่ว่ายัง พอทำได้อยู่ เมื่อกี้ก็เห็นแกตักใส่10 ล้อก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ พอประมาณนะครับเพราะว่าลงจากที่สูงนี่อันตรายรถหนักๆเกิน เดี๋ยวกลัวเบรกไม่อยู่อีก เพราะว่าเมื่อกี้ก็บ่อนู้ก็มีเหตุการณ์ไปแล้ว อีซูซุร็อก95เมื่อกี้ ถุง ถังลงครับสายมันหลุดครับเบรกไม่อยู่รถลงออกบนถนนไปเลยนะนี่ โอ้ โหเจอหินใหญ่แล้วเจอหินใหญ่แล้ว ออกถนนนี่แม่โชคดีที่ไม่มี รถผ่านมาพอดีเลย เวลานั้น ถ้ามีนี่ออกมานี่เรียบร้อยครับชนแหลกเลย ดวง วันนี้ดวงดีดวงมันจะไม่เสียดวงก็ไม่เสีย เมื่อกี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วเมื่อกี้ มีล้อต่อใหม่ ถ้าวิ่งบ่อลูกนี้ผมว่าเรียบร้อยครับ รถนี่เละแน่นอน พอดีว่าบ่อนู้นมันยังไม่สูงเท่าไหร่ครับ บ่อนี้สูงมากๆเลยที่ผมถ่ายชมคลิป บ่อ สูงแค่ไหนก็ลองดูเห็นวิวสวยเลย แม่โอ้โห ออกเลยครับหินใหญ่นี่ฮ่าฮ่า แม่โอ้กรอบแล้วนะแม่ กรอบบางแล้ว โอ้โหโอ้โห อันนี้เจอหินโอ้โห ผลักเข้าไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะ ฝากประชาสัมพันธ์นะใครสนใจในเครื่องจักรของโคมัตสุนะครับเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ ผมมีเซลล์คนหนึ่งเขาฝากมา ถ้าสนใจก็เอาข้อมูลรายละเอียดใต้คลิปเอาไปคุยแล้วก็โทรสอบถามรายละเอียดได้เลยนะ ก็อย่าลืมฝากไว้ด้วยนะถ้าสนใจในรถนะครับอย่าลืม คิดถึงโคมัตสุด้วยนะครับแบรนด์ ดูครับรถโหลดนี้ แต่ว่ายังโอ้ ไม่รู้จะบอกยังไงดีครับแหม สุดจริงๆเลย แหมบ่อนี้ครับหินทั้งนั้นครับออกมา รังก็มีนิดเดียวส่วนใหญ่จะเป็นหินใหญ่นะครับ เหมือนบ่อของวนคาที่เคยบอกไปนะครับเหมือนกันเลยเพราะว่าเป็นโซนเดียวกันภูเขา ถ้าใส่ฟัน แหลมนิดนึงนี่น่าจะโอเคเลยอันนี้มันเป็นฟันแบนนะครับ แม่สองสี เกือบไม่รอด ต้องมีรอบสูง อืมโอ้ อืม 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 แล้วก็วันหนึ่งอย่างก็ต้องให้ได้8เที่ยวนะเถ้าแก่บอก อืมโอ้โฮ อืม อื้อฮือ หิน ดูนะหินทั้งนั้นเลย แม่ โอเคครับอย่าลืมฝากไว้ด้วยที่ผมบอกแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปเมื่อกี้ โอ้โฮ อืม โอ้โฮ อื้อฮือ แม่ หินทั้งนั้นนะแม่เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ